Here we come. Oh yeah, so dark. The windshield is so dirty. <laughs> Ooh, beautiful. Look at this. Oh my God. Welcome to Zion National Park. Oh, beautiful. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชีวิตติดล้อ in U S A นะคะ ถ้าคุณอยากเห็นประเทศอเมริกาให้มากับพวกเราค่ะ ชีวิตติดล้อ in U S A ค่ำไหนนอนนั่น Let's go see America ทุกคนที่ Zion National Park นะคะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้จอง campground ล่วงหน้านี่คือไม่มีที่ให้คุณนะคะ เพราะว่ามันเต็มค่ะ เพราะว่าที่นี่คือจุดมุ่งหมายของนักท่องเที่ยวทั้งต่างชาติทั้งอเมริกันนะคะที่มาที่นี่นะคะ มันมันมัน popular มากๆค่ะที่นี่เพราะมันอย่างที่เห็นข้างหลังนี้นะคะเป็นภูเขาแล้วก็มีต้นไม้ขึ้นนะคะมันมันสวยอะค่ะทุกคนบอกไม่ถูกบอกได้แค่ว่ามันสวยมากนะคะ ต้องจองล่วงหน้านะคะ campground และเราก็ไม่ได้จองล่วงหน้าเราก็เลยไม่มีที่นอนนะคะเรานอนที่ บี แอล เอ็ม Land ที่อยู่ห่างจากไซออนประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหก ไมล์นะคะ ก็ไม่ไม่ไกลมากค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราจอดอยู่ที่ Visitor Center นะคะ เราจะจอดที่นี่ทั้งวันเลยนะคะ เรามาถึงที่นี่ตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะ เราจะอยู่ที่นี่ทั้งวันเลย แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นก็ขับกลับไปที่ บี แอล เอ็ม Land นะคะ ที่นี่นะคะ ถ้าเกิดเราจะไปดูจุดชมวิวต่างๆ เนี่ย มันมีรถรับส่งหรือว่า shuttle bus นะคะ ไม่สามารถที่จะเอารถเข้าไปข้างในจุดเอ่อ scenic scenic เอ่อ drive ได้นะคะ ก็คือต้องนั่งรถรับส่งแค่นั้นนะคะ ไปค่ะ ไปดูกันว่าวันนี้พวกเราจะไปจุดไหนกันบ้าง นี่คือที่จอดรถเอ่อ อาร์ วี หรือว่ารถที่ใหญ่ ๆ นะคะ จอดตรงนี้นะ ไปค่ะทุกคนขึ้นรถรับส่งกัน Right here. Get in.
Uh, the last bus in town leaves at seven forty-five.
นี่คือจุดจอดรถรับส่งที่ ห้า นะคะ จุดที่ ห้า นะ ที่นี่ก็จะมีหลายประมาณ สาม trail นะคะ หนึ่งในนั้นก็คือ The Emerald Pool นะคะ ที่นิดอยากไปนะ เราจะเดิน trail ไปที่ Emerald Pool นะคะ ไปค่ะ ที่นี่มันมันล้อมรอบด้วยภูเขาหินแบบนี้เลยนะคะ ก็คือถนนที่นี่ไซออนเนี่ยคือจะอยู่ตรงกลาง ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ Emerald Pool นะคะทุกคนจุดมุ่งหมายของเราก็คือที่ Lower Emerald Pool นะคะ เราจะไม่ไปที่ Middle Upper นะคะ เพราะว่าไกลมากค่ะ Let's go. Oh, look at that, baby. Right here. Look at this. It's beautiful. Right here. How beautiful. Wow, let me get some picture here. That's nice. วิวสุดยอดมากค่ะ สวยมากๆ ดูหินนะคะ Oh my god. มาที่ Zion National Park นี่คือต้องเดินเยอะมากนะคะ ถึงจะได้ดูวิว ถึงจะได้มุมสวยๆนะ ต้องเดินค่ะทุกจุดทุกจุดเลยนะคะ ใกล้ถึงแล้ว Lower Emerald Pool คิดว่าน่าจะถึงแล้วนะคะ Lower Emerald Pool right here.
Yeah, there's barely any water coming down right now.
Oh. นี่นะคะ มีน้ำไหลลงมานิดเดียวนะคะ ไม่รู้เห็นไหม เนี่ยนะคะ นี่นะคะ Emerald Pool มีน้ำไหลลงมาจากหินตรงนี้นะคะ แล้วก็จะไหลลงข้างล่างนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่เขาบอกว่าเป็น Lower Emerald Pool ก็คือตรงนี้นะ แค่นี้เองนะคะ จริงๆน้ำมันอาจจะแห้งก็ได้นะคะ ปกติมันอาจจะน้ำเยอะกว่านี้นะ คนเยอะมากนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดไฮไลท์นะคะ ของที่นี่คนเยอะมาก วิวเต็มๆของ Lower Emerald Pool ก็โอเคอยู่นะ มีน้ำไหลลงมาหน่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะทานข้าวกันที่นี่นะคะข้าวเที่ยง ตอนนี้เราทานข้าวเที่ยงที่ร้านอาหารที่จุดที่ห้านะคะ นี่นะคะ ที่นี่ดีมากๆค่ะ มีร้านอาหาร มีห้องน้ำ มีอะไรสะดวกทุกอย่างนะคะ นี่นะคะ อาหารเที่ยงของเรา Fish and Chip ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ shuttle bus นะคะกำลังจะไปจุดต่อไปกันนะคะ ตามพวกเรามาค่ะว่าจุดต่อไปคือจุดไหน ไปค่ะ รถออกรถรถออกแล้ว จุดนี้คือจุดสุดท้ายนะคะ จุดที่ เก้า นะคะ จุดนี้คือจุดไฮไลท์ของ Zion National Park นั่นก็คือ The Narrow นะ แต่ว่าเราคงไปไม่ถึงเพราะว่าที่นี่ต้องเดินไกลมากนะคะ แล้วก็ต้องเดินในน้ำด้วยนะ อันนี้ไปไม่รอดค่ะ ก็เลยขึ้นมาดูเฉยๆนะว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็ลักษณะนี้นะคะ คนเยอะมากค่ะจุดนี้เพราะว่าด้วยความที่เป็นจุดไฮไลท์นะคะ ส่วนมากเขาจุดมุ่งหมายก็คืออยู่ที่ The Narrow นะ ดูหินโคตรใหญ่เลยทุกคน ตรงนี้คือ River Walk นะคะ เป็นสวนเล็กๆ ที่จะไปถึงเอ่อ The Narrow เราจะเดินแค่ตรงนี้เฉยๆนะคะไปค่ะ ตรงนี้เป็นที่จุดเริ่มต้นของ Trail The Narrow เนี่ยนะคะ ก็จะเดินไปฝั่งโน้นนะคะ ลึกๆ เข้าไปเลยนะ เดี๋ยวนี้จะเดินต่อนะคะ คุณร็อกกี้แกหยุดพักแล้วนะ แกบอกว่าเดิน เธออยากเดินก็เดินไปเลย ก็เลยจะลองเดินดูว่ามันจะเดินได้ไกลแค่ไหนไปค่ะ The Narrow นี่นะให้ดูคนนะคะ คนเดินที่นี่เยอะมากๆนะคะ นี่เดินมาไกลพอสมควรนะคะ จากที่คุณร็อกกี้หยุดพักนะ นี่นะคะ คิดว่าคงจะต้อง เป็นจุดที่ต้องลงเดินลงน้ำนะ คิดว่า สวัสดีตอนเช้าของวันที่สองที่ Zion National Park นะคะทุกคน ตอนนี้เหมือนเดิมค่ะ เรามาจอดที่ Visitor Center นะคะ แล้วก็วันนี้เรา plan จะใช้จักรยานนะคะ ปั่นไปถ่ายรูปวิวต่างๆ ตามจุดต่างๆนะคะ เท่าที่เห็นว่ามันสวยเราก็จะจอดนะคะ เมื่อวานนิดไปไม่ถึงนะคะ ที่ The Narrow ที่จุดไฮไลท์ของที่นี่นะ เพราะไกลมากนะคะ แปดเก้า ไมล์ต้องเดินเข้าไป ต้องลุยน้ำอะไรเงี้ย นิดไม่สามารถลุยได้ขนาดนั้นนะคะ แต่วันนี้เราจะปั่นจักรยานกันค่ะ ไปค่ะ ตามพวกเรามาค่ะ นี่นะคะที่นิดบอกว่าเขาไม่อนุญาตให้ถนนเอ่อถนนนี้นะที่เขาไม่อนุญาตให้รถทั่วไปเข้ามานะมีแต่รถบัสแล้วก็รถของอุทยานแห่งชาติแค่นั้นนะคะที่เข้ามา นี่คือ Scenic Drive นะคะ รถบัสนะคะ เราต้องจอดให้เขาผ่านก่อนนะคะ ไม่ใช่รถบัสรอหรือว่าจอดให้เรานะคะ It's beautiful. Wow. ไปค่ะทุกคนไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราจอดหลายจุดแล้วนะคะ ไปค่ะไปต่อกันวิวสวยมากค่ะเมื่อวานนั่งรถไม่เห็นไม่ชัดนะคะ วันนี้ปั่นจักรยานเห็นชัดมากค่ะ จุดที่เราจะหยุดต่อไปก็คือจุดหมายเลขห้านะคะ นี่จะไปถ่ายรูปที่สะพานนะ วิวนั้นสวยนะคะ เมื่อวานไม่ได้เอาเอาเลนส์วายมานะ What a scenic views, baby! Beautiful! วิวสุดยอดมากค่ะทุกคน นี่นะคะเราถึงจุดสุดท้ายนะคะ จุดที่ เก้า นะคะ Temple of Sinawava ไม่รู้อ่านออกเสียงหรือเปล่า อ่านออกเสียงถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะ เพราะว่านี่ก็คือจุดสุดท้ายที่จะไปเดินเทรลที่ The Narrow คนเยอะมากนะคะ ดูจักรยาน ดูคนจุดนี้ popular สุดค่ะจุดนี้ ไปค่ะทุกคน ทีนี้ก็ปั่นลงเขานะคะ ขากลับ
Want to take a little break?
Yes. ทุกคนและนี่ก็คือ สอง วันที่เราอยู่ที่ Zion National Park รัฐ Utah นะคะ ยังไงวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรานะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย